60%
ครับ
ส่วนแบ่งของฉันคือ60ไม่ใช่50
แต่คุณแค่ให้เงินผมไป renovate จากของเดิมที่ผมลงทุนและสร้างฐานลูกค้าเดิมไว้อยู่แล้วจริงๆเราควรได้เท่ากันฮะ
งั้นฉันก็ไม่ตกลง นัดต่อไป
มีนัดคุณสุวิภาที่ห้องอาหารค่ะ
เรื่อง
พอดีว่าคุณป้าจะพาลูกชายที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศมาแนะนำให้นายแม่รู้จักค่ะ แต่ถ้าเกิดว่านายแม่เหนื่อยเดี๋ยวหนูเลื่อนนัดให้ได้นะคะ
ไม่ต้อง ฉันถือว่าพี่สุเป็นผู้มีพระคุณ ยังไงก็ต้องเจอ
ถ้าอย่างนั้นตอนที่นายแม่ไปพบคุณป้าหนูขอไปเคลียร์งานได้ไหมคะ
เธอต้องไปกับฉัน คอยอยู่ใกล้ๆฉัน
ได้ค่ะ
อยากจะไปอยู่นอกสายตา แล้วหาโอกาสไปติดต่อกับพวกมันอีกใช่ไหม
นายแม่คะ หนูไม่เคยติดต่อพวกเขาเลยนะคะ แล้วพวกเขาก็ไม่เคยติดต่อหนูมาเหมือนกัน นายแม่ก็รู้นี่ค่ะว่าหนูไม่กล้าขัดคำสั่งนายแม่หรอก
งั้นก็ดี
งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
เบนแกอยู่ไหนแล้วเนี่ยออกมาหรือยัง
มีอีกตั้ง2 ชั่วโมงถึงเวลานั้นไม่ใช่เหรอแม่ แม่จะรีบไปไหนอะ
แกอย่าประมาทกับการจราจรในกรุงเทพเลยนะ
มันใกล้แค่นี้เองอะ
ฉันบอกแกแล้วว่าอย่าประมาทแกต้องเผื่อเวลารถติดแล้วแกต้องให้ความสำคัญกับนัดวันนี้ให้มากๆห้ามมาสาย
ผมไม่เข้าใจเลยนะว่าทำไมแม่ถึงให้คนสำคัญกับการกินโต๊ะแชร์เพื่อนแม่ขนาดนั้น
แกอย่ามาดูถูกเพื่อนรุ่นน้องฉันคนนี้เลยนะถ้าแกมาเห็นแล้วแกจะต้องอึ้ง
ฮะ ยังไม่เห็นก็อึ้งแล้วเนี่ย
ตอนนี้ นัดคุยกับเพื่อนฉันสำคัญที่สุด ฉันอยากให้แกคุยโปรเจกต์เรื่องเหมาทำเฟอร์นิเจอร์กับโรงแรมเขาทั้งหมด ตั้งแต่พ่อแกตายนะออเดอร์เฟอร์นิเจอร์ของเราเนี่ยก็เหมือนจะตายตามพ่อแกไปจนฉันจะตายตามอยู่แล้ว แกก็รู้ว่าบ้านเรากำลังแย่ แกรีบออกมาเลยนะ
ฮัลโหลครับ
อย่าคิดว่าหนีกิฟพ้นนะเบน เราต้องคุยกัน
เลิกก็คือเลิกกิฟอย่ามาเซาซีได้ปะรำคาญ
นี่ ลูกชายโทรมาพอดีเลยค่ะว่ากำลังมาเลยนะคะอีกไม่ถึง15 นาทีถึงเลยค่ะ
ค่ะ คงรถติด
หนูฟ้าเดี๋ยวสั่งอะไรเย็นๆแม่ทานก่อนนะคะเอาเย็นๆเลยนะคะเพราะว่าวันนี้อากาศมันร้อนมากเลยค่ะ
ขอเป็นไวน์ที่ท่านประธานดื่มเป็นประจำอะค่ะ
ค่ะ
อากาศร้อน หรือว่าคุณพี่ร้อนที่ลูกชายมาสายค่ะ
ร้อนมาก อ๋อคือคุณพี่ก็รู้นะคะว่าเวลาของคุณน้องมีค่าไม่ควรจะเอามาผลาญเล่น แต่เดี๋ยวเขามาแล้วค่ะ หนูฟ้านี่โตขึ้นแล้วสวยมากเลยนะคะมีแฟนหรือยังคะเนี่ย
ยังค่ะ
โอ้ยจะงั้นเดี๋ยวป้าหาให้ค่ะ
ยายฟ้ายังเด็กค่ะ
ตอนพี่มีผัวพี่ก็ ตอนมีครอบครัวเนี่ยพี่ก็อายุเท่าหนูฟ้านี่แหละค่ะใจคอใช้ลูกอยู่เป็นเพื่อนขึ้นคานกับตัวเองนี่ไงคะ เรา เปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่านะคะ คุยเรื่องอะไรกันดีเอ่ย
ด้วยความเคารพนะคะคุณพี่ ถ้าอีก5 นาทีลูกชายคุณพี่ยังไม่มา ออนขอตัวไปทำงานนะคะ
มาแน่นอนค่ะ นับถอยหลังได้เลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฟ้าขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
รีบมานะคะ
เบน อย่าบอกนะว่าที่เลิกกับกิฟอะเพราะอีหน้าจืดเนี่ย
นี่คุณ เขา
อีหน้าจืดเนี่ย มันดีกว่ากิฟตรงไหน ฮะ
ก็ดีพอที่จะทำให้ผมอยากจะจูบเขาจูบแล้วอยากจะจูบอีกไม่ว่าอยู่ที่ไหนผมก็จะจูบเขา
นี่คุณ อีหน้ามือ
นี่คุณ เลิกมายุ่งวุ่นวายกับผมได้แล้วนะ
อย่าคิดว่าจะทำอะไรกับใครก็ได้นะ ฉันจะสอนให้เอาบุญนะว่าคุณไม่มีสิทธิ์มาเหยียดย่ำคนอื่นเขาแบบนี้ เฉพาะเพศแม่คุณเอง
ฮัลโหลแม่ พอดีโดนรถชนนะ ผมไม่ไปกินโต๊ะแชร์เพื่อนแม่แล้ว แค่นี้แหละ
เฮ้ยไอ้เบนไอ้เบน อะไรนะลูก รถชน มาไม่ได้แล้ว ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วลูก รถชนมาไม่ได้แล้วค่ะ
ท่าทางเขาไม่อยากมาตั้งแต่แรกหรือเปล่าคะ
โอ๊ยไม่นะคะคุณน้องตาเบนเนี่ยเขาอยากมามากเลยค่ะ เขาอยากมาแนะนำตัวคุณน้องนะคะในฐานะทายาท โรงงานเฟอร์นิเจอร์ชั้นนำแห่งประเทศไทยของพี่เลยค่ะ
พี่สุคะ เราพูดกันตรงๆก็ได้ค่ะ เราคบกันมานานแล้วพี่สุเคยช่วยออนไว้หลายเรื่อง ถือว่าเป็นคนกันเองค่ะ
ถ้างั้นพี่ไม่อ้อมค้อมนะคะ มีสองเรื่องค่ะ เรื่องที่หนึ่ง คือพี่รู้มาว่าคุณน้องจะไปเทคโอเวอร์โรงแรมพี่อยากจะขอให้คุณน้องให้พี่ทำเฟอร์นิเจอร์โรงแรมทั้งหมด
ไม่มีปัญหาค่ะ แต่ถ้าคุณภาพไม่ผ่าน เหมือนที่พี่สุไปรับเหมาให้กับเจ้าอื่นๆ ออนต้อง cancel นะคะ
ได้ค่ะคุณน้องรับรอง ขอบคุณมากนะคะคุณน้อง ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยคุณน้องสนใจที่จะให้ลูกเราเนี่ยดองกันไหมคะ
ไม่สนใจค่ะ ยายฟ้ายังเด็กค่ะ อย่างที่บอกแกเพิ่งเรียนจบ ให้แกได้ใช้ชีวิตให้คุ้มก่อนนะคะ
คือพี่ล้อเล่นนะคะพี่ก็รู้ว่าคุณน้องเนี่ยห่วงลูกสาวอย่างอะไรดีเนี่ยเรื่องห่วงลูกเนี่ยไม่มีใครเกินคุณน้องหรอกค่ะตั้งแต่ผัวทิ้งไป ตั้งแต่คุณน้องเลิกกับสามีไปเนี่ย ก็เหลือแค่ลูกคุณน้องก็เลยไปเอาลูกไว้เป็นแบบที่ยึด พี่ขอโทษนะคะคือเรื่องก็ผ่านมานานแล้วอะค่ะคุณน้องก็ปล่อยวางซะบ้างนะคะ
ออนวางแล้วค่ะ แค่ไม่อยากได้ยิน
พี่ชายเป็นไงบ้างคะ
สบายดีแล้วทำไมวันนี้ส่งข้อความมาไม่โทรมาคุยล่ะ
<laughs> อยู่ในห้องน้ำอ่ะ
ทำธุระให้เสร็จก่อนไหมแล้วค่อยคุย กลิ่นมาถึงเขาใหญ่แล้วเนี่ย
ต้องไปทำงานต่อแล้วนะ ไว้คุยกันใหม่นะคะ ยังไงฝากความคิดถึงถึงพ่อด้วยนะ
แล้วนายแม่เป็นยังไงบ้างเขาหายโกรธพ่อหรือยังนี่ฟ้าสบายดีนะ
แกเกลียดฉันใช่ไหม ฉันถามว่าแกเกลียดฉันใช่ไหม ฉันไม่ใช่แม่แก ฉันมีลูกไม่ได้ อีนั่นต่างหาก ที่มันมีลูก ให้ไอ้ชายชั่วนั้น ไม่ใช่ฉัน ฉันมีลูกไม่ได้ ฉันไม่ใช่แม่แก คุณป้าคุณออน ทำอะไรลูกคะ โอ้ยเลือด คุณออนคะ ทำอะไรลูกคะ ฟ้า ฟ้า แม่ขอโทษ แม่ไม่ได้ตั้งใจ อย่าโกรธแม่นะลูก
ในแม่สบายดีค่ะตอนนี้ในแม่โอเคมากนี่อาจจะหายโกรธพ่อแล้วก็ได้นะส่วนฟ้าก็สบายดีค่ะไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ
งั้นเราไว้นัดเจอกันอีกนะคุณพ่อเขาอยากเจอฟ้าด้วย
ได้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะ
นี่แม่
เอามานี่